มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมต้อมครับ จากช่องบ้าพลัง สี่สองเจ็ด ครับ เป็นที่ปรึกษาการขาย Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Ford Ranger นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย นั่นก็คือกระบะตัวท็อปเลยนะครับของ Wildtrak นะครับ ไม่นับ Ford Performance อย่าง Raptor นะครับ ก็ผมจะมาแนะนำ Ford Wildtrak ตัวท็อปคันนี้เลยนะครับ ว่ามีระบบอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับก็เป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ และระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน แล้วก็เป็นระบบควบคุมความเร็วในขณะลงเขาอ่าแล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับ และระบบลิมิตจำกัดความเร็ว แล้วก็จะมีอีกหลายระบบนะครับที่ก็ที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็อย่างเช่นมีแอร์ทำงานอิสระนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยก็คือ Airbag หก ลูก เดี๋ยวผมจะหยิบมาหนึ่งระบบแล้วกันนะครับ ก็มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
ความเร็วไม่เกินหกสิบ มาแล้วครับ อันนี้อันนี้พี่ไม่ได้กดเบรกใช่ป่ะ
ไม่ได้กด
โอ้ระบบเบรกอัตโนมัติ
ก็จากระบบเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ทดลองไปนะครับ ก็เรียกว่าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ก็ระบบนี้นะครับทุกคนนะครับควรใช้ความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบจะทำงานต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มปิดเปิดเลยนะครับ ก็จะทำงานอยู่ตลอดเลยนะครับ โดยที่ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ในกรณีที่มีคนเดินข้ามถนนหรือสิ่งกีดขวางเนี่ยระบบจะทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ย้ำนะครับความเร็ว ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ท้ายคลิปนะครับฝากช่อง YouTube นะครับ บ้าพลัง สี่สองเจ็ด นะครับ ฝากเพจ Ford มีโปร แล้วก็ฝากกดซับให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็เข้ามาติดต่อจองรถกับผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ